ยังไม่ได้รับ ตัวกล่องกระดาษอย่างนั้นถ้าจะรับก็ต้องรอก็คุยกันพอดีผมก็รับเสร็จ
สวัสดีครับวันนี้เฮียสายเบิร์นเดินสายแว้นนะฮะก็ไม่ได้มีเวลาทำคลิปมานานนะฮะไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ติดเชื้อโควิดนะฮะแล้วก็น้ำท่วมวันนี้มีโอกาสนะฮะวันว่างนะฮะได้มีโอกาสได้พบกับกระบี่มือหนึ่งท่านหนึ่งอีกเมืองไทยนะฮะที่เป็น ผู้ที่เล่นดาบหรือของมีคมนะฮะโดยเฉพาะดาบซามูไรดาบ katana นะฮะที่หลายๆคนนะฮะ ไว้ใจให้เขาได้ทำการลับคมนะฮะปัดเงาท่านผู้นี้คือพี่ซันนะฮะหรือว่าชื่อในเฟซซันดาวเนอร์นะฮะท่านนี้นะฮะฝีมือไม่ธรรมดานะฮะ คนทั่วประเทศส่งดาบให้เขารับมาเพราะว่าทำมา หลายปีแล้วแล้วก็ ค่อนข้างได้มาตรฐานแล้วก็นี่ฮะค่อนข้างที่จะเฉียบคมนะครับแล้วก็ไม่แพงด้วย ต้องขอบคุณน้องปอมนะคนเมื่อสักครู่นะที่พามารู้จักกับพี่ซันและแนะนำให้รู้จักกับกระบี่มือหนึ่งของวงการนะนี่ดูเขาทดสอบดาบกัน
เพราะถ้าไม่คมมันกดงี้ไม่ได้ กระดาษมันจะยู่ลงไป
อือฮึ Jesus
นี่ อยู่ที่บ้านที่คุณก็รู้ว่าใครนะครับ <laughs> นี่
คนที่คนก็รู้ว่าใคร
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
ผมมนัสวีนะแมนสวงครับ
ใครวะ
ดูซันไดที่เทสื่อนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมใช้แอปคลิปตัดต่อทำไมกดกระดาษได้นะครับอันนี้กดกระดาษให้ดูสดๆนะครับ
นี่เคยเห็นพี่พยายามตัดกระดาษอยู่ที่บ้านใช่ไหมจำได้ไหม
Yes.
<laughs> ซื้อมาผมก็ลองเลยมันไม่เข้าวะทำไงวะ
กดกระดาษให้ดูสดๆ
แก้ว <laughs>
เดี๋ยวหาว่าผมใช้แม่งเอฟเฟกต์ใช้แอปเอิบอะไรช่วยว่าชิบหาย ตัดให้ดูสดๆนะ คมกดกระดาษ
นี่ฮะเป็นการทดสอบตัดกระดาษนะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ซันนะฮะที่เปิดคลังแสงนะครับให้ผมกับน้องปอมนะได้ลองดูวันนี้ผมก็เอาดาบไปอีกเล่มหนึ่งนะฮะ นี่เอาไปเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าแกทั้งลับคมแล้วก็ปัดเงาได้เงามากจริงๆนะฮะไม่แพงด้วยลับคม200ปัดเงา100เดียวถูกมากนะฮะโอ้โหหาราคานี้ได้ที่ไหน นะครับแล้วก็เป็นงานฝีมือมีคุณภาพด้วยนะครับ นี่โอ้โหคือละลานตามากๆเลยฮะคือ มีแต่ดาบดีๆนะฮะ ซึ่งพี่ซันใช้เวลาสะสมเวลาประมาณ5ปีนะฮะอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะยังมีอีก หลายส่วนเลยอยู่ในห้องเก็บของนะยังแกเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่ตรงนี้ยังจัดไม่เสร็จนะครับนี่น้องปอมนะนี่ไปเอาดาบไปรับด้วยแล้วก็ให้ดูดาบของเขานี่สวยงามมากๆนะฮะ นี่ใบ slope ใบ slope เงากิฟ ซึ่งที่บ้านของพี่ซันเองไม่ใช่มีแค่ดาบซามูไรนะฮะดาบทุกประเทศมีหมดเลยนะฮะแต่ว่าแกก็เป็นคนชื่นชอบดาบซามูไรเป็นพิเศษนะก็จะมี มาวางตรงชั้นโชว์นะครับมีหลายแบบหลายอย่างยังไงมีโอกาสแวะไปเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ